ใครๆก็อยากเป็นคนมีเสน่ห์ วันนี้อาตมาภาพจึงขอแนะเคล็ดลับสำหรับการทำเสน่ห์ ด้วยวิธีทำเสน่ห์ทั้งห้าประการ หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนกับพระพักตร์ของพระประธานทุกองค์ ล้วนยิ้มละไมอยู่ตลอดเวลา สอง ทักก่อน ก็คือเจอใครให้รู้จักโอภาปราศัย สาม อ่อนน้อม ให้รู้จักเคารพนบนอบ เจอใครก็ให้ไหว้ก่อน สี่ พร้อมบริการ ก็คือเห็นคนอื่นทำอะไรถ้าตนเองพอจะช่วยได้ ก็ไม่ใจจืดใจดำต้องก้าวเข้าไปช่วย และก็ห้าเบิกบานด้วยมุทิตา คือเห็นใครได้ดีและมีความสุขความเจริญ ก็ไม่อิจฉาริษยา แต่พลอยอนุโมทนาเสมอไป ใครทำได้ทั้งห้าประการนี้จะเป็นคนมีเสน่ห์ที่น่าคบหาในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ